สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องอ้ายแสนคำกับอิหล่าคำแพง ตอนนี้น้องคำแพงก็เริ่มเล่นอีกแล้ว วันนี้ เอาแล้ว เฟี้ยงหญ้าทิ้งหมดแล้วครับ ตายแล้ว ตายแล้ว หญ้ามึงตายบ่ อ๋อ ดูทำ ดูทำ เอ้ย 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 เอา ดูความร่าเริงของน้องคำแพงก็เตะขาหลังอะ เตะขาหลังแล้ว เตะขาหลังแล้ว เอา เอา โดดไล่รถเขาแล้ว เอา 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 เอาเลย เอา เตะขาหลังแล้ว เอา อันนี้นะครับ น้องคำแพง ดู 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 ดูนะครับ ดูครับ ดู เอาแล้ว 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 เอ้ย ดูหางชี้แล้วครับ หางชี้แล้ว เอา สะบัด เตะไปด้วย เล่นไปด้วย เอา เอา เอาเธอ เอาเลย เอาแบบที่เธอสบายใจเลยน้องคำแพง เอา เอา โอ้ย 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 นู้นพี่แสนคำอะ พี่แสนคำยืนกินหญ้าเฉย น้องคำแพงวันนี้ล่า บรรยากาศดี เล่นแล้ว เตะขาหลังแล้ว เอาเลย เอา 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 โอ้ ดูเสียง ดูเสียง ดูการเล่นครับ ดูครับ เอาอีกแล้ว เอา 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 นู่น นู่นพี่แสนคำ นี่น้องคำแพงเล่นคนเดียวแล้วครับ เอา หมุนแล้ว เอา ดูกด โอ้ ขนายมึงหักนะแม่ กูจะได้ไปขายงากระเด็น <laughs> เอา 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 เตะขาหลัง เตะขาหลัง ขาหลัง เตะขาหลัง เอา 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 ขาหลัง หมุน หมุน โอ้ โอ้ นี่ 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 เอา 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 เอ้ย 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 เตะแล้ว แล้ว เอาอีกแล้ว เห็นคน เห็นควาญมา ควาญเต้ยเดินมาแล้ว ควาญเต้ยเดินมาแล้ว ดูจะทำยังไง โอ้ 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 ทำใส่ เอา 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 เอ้ย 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 เล่นเข้าไป เอ้ย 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 เอา เอา หมุนหน้าหมุนหลังแล้ว สงสัย สงสัยแล้ว เอา สงสัยแล้ว เอ้ย ทำไมฟาดแรงแท้ เอา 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 เอาเข้าไป เอาเลย ขาหลังเตะ เอา เตะเบิ่งขา มึงไปหาเสาหัก เอ้ย เอ้ย เอ้า เอ้ย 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 เออ เอา เออ เออ นู่นพี่แสนคำยืนกินหญ้าอย่างเดียวเลย เอา นอน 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 นอนลง เอา นอนลง เอา นอนลง เออ เอา นอนลง เอา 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 โซ่ขาด เอา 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 เออ เอา เอา เอาเข้าไป เออ นอนเข้าไป อี มันแล้วน้องคำแพง วันนี้มัน วันนี้ไม่มีเพื่อนรบกวนครับ เออ เออ เอา เอาเข้าไป โอเคไหม เละเลย เอ้า โอ้ ได้ยินเสียงรถตามาแล้ว เอ้า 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 เอาเร็ว เย็นเลย เอา เงียบจิ๊บเลย เห็นตามาแล้วเงียบแล้วครับ ไม่เล่นแล้ว หญ้าอะไรก็ไม่สนใจแล้ว เอ้า ดู ดู เออ เอา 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 <laughs> ตามาถึงแล้วเงียบจิ๊บเลย เอา